สวัสดีครับ STYLE HUAHIN ONAIR ครับ วันนี้พามาดูเรือประมงพื้นบ้านที่เขาเต่านะครับ หมู่บ้านเขาเต่าอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นี่ครับ เรือประมงพื้นบ้าน วิถีชีวิตของชาวประมงครับ ของหมู่บ้านเขาเต่าอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบนะครับ เรือก็จะเป็นอย่างนี้นะเครื่องก็เป็นเครื่องหางยาวนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นไดหมึกด้วยตรงนี้ มีไฟข้างบนนะครับ ราวไฟนี่ครับ ราวไฟธงนี้ก็น่าจะเป็นอวนปลาด้วยนะ เครื่องเรือหางยาวครับ